จะรับซื้อคืน
อืมค่ะ
นะคะ แต่อันนี้มันไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้คือถ้าหนูขายแต่เพชรล่ะคะจะรับซื้อหนูเท่าไหร่อะคะ
ทำไมคุณไม่เอาของไปทำใหม่ล่ะคะเพราะเพชรอันนั้นสวยแล้วเวลาคุณขายมาเนี่ยเราก็ให้ราคาเต็มไม่ได้ มันก็ต้องหักไปตามธรรมเนียมเฮ้ยฉันเลยเลือเป๋อเลย
อืม
ไปเดี๋ยวเราค่อยคุยกันได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะค่ะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ